สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ มาขายยางแต่เป็นกลุ่มใหม่
สูตรนั่นบ่
อ่าคิวทั้งหมดก็ร้อยหกสิบ
เขาบ่ซื้อเขาบ่ซื้อเด้
ห้าคิว
เขาบ่ซื้อ
เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด
ซื้ออื่นก่อน ยังไงลงแต่เฟซร้องเพลงแล้วแม่
อ่าตอนนี้ดูรถพ่วงก่อนรถพ่วงมีสามคันหนึ่งพ่วงสองพ่วง แล้วก็สามพ่วง <laughs> คนรอคนรอ
อย่ามาถ่ายข่อยเด้ กล้องพังเด้
<laughs> ตอนนี้พนักงานขึ้น กำลังขึ้น เป็นลานใหม่อ่า ข้างๆ ปลาอ้อย มีแต่ปลาอ้อย ตอนนี้เป็น รถ ยกขึ้นสิบล้อ น่าจะได้สามพ่วง ก็เกือบเกือบร้อยตัน กลุ่มใหญ่ที่สุดพนักงานขึ้นมืออาชีพ
เขาก็มาสั่งให้แล้ว
สำหรับราคาวันนี้ก็สามสิบเอ็ดบาทถ้วน หลังจากปีใหม่ก็ ขยับขึ้นอีก นิดนึง บรรยากาศ พนักงานขึ้น อย่าง ตาสั่งกำลังสั่งอยู่
ได้แล้วได้เฉยเดียว
สามพ่วงขา ตอนนี้ก็ชั่งไปได้แล้วประมาณสิบกว่าคิว คิวทั้งหมดก็หนึ่งร้อยหกสิบหกคิว โอ้คงอีกโดน บรรยากาศ ข้างๆกับปลาอ้อย กำลังชั่ง ชั่งแล้วก็เอาใส่รถยกแล้วก็ขึ้นสิบล้อเลย นี่กำลัง กำลังรอชั่งยาง สำหรับกลุ่มนี้ ฮอดกลุ่มใดแล้วเนี่ย
จ้าง จ้างห้าหมื่นว่าซั่น
ฮอดยี่สิบไป
หมอลำ ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อสิบห้าคิวที่สิบห้าแล้ว
สิบห้าสิบหก สิบหกกำลังถึง
ของข่อยคิวที่แปดสิบห้าบน <laughs> อีกคงนาน กลุ่มนี้ผู้สาวหลายเด้เนี่ย
ปล่อยได้นานดิ
ตัวเล็ก กลุ่มนี้ผู้สาวหลายก็กลุ่มข่อยขายมาเด้เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็น สาวผัวเผือ <laughs> เออ คนขึ้น แล้วถ่าย ขึ้นมืออาชีพ
ปีนาเขาจะเทปูนทีนี้เทไม่ได้เทมยันสุด
สถานที่ใหม่ ยังก็ยากแก้ก็แก้ยากอยู่
เหยียบก้อนเหยียบกัน ไม่ได้เอา
ขนยางก็ยังไม่แน่น
โค้งโค้งรถโค้ง
ถ้าเทพื้น เทปูน
อืม เพราะว่าปีนี้
แก้ง่าย
เอารถรถอันนั้นก่อน
อันไหน
อัน ปีนี้ให้มันอัดแน่นก่อน
กลุ่มมันเยอะ น้ำลาย กลุ่มนี้จะเยอะ คนมาขายขี้ยางหลาย กรรมกรรมการใหม่มานี่ดูกรรมการใหม่
มาจะ กรรมการมาไปโชว์ตัวหน่อยสิ
คือจังยินว่าใส่เสียงคักแต่กรรมการใหม่เนี่ย <laughs> กรรมการหนุ่มรูปหล่อ <laughs> วิทูล <laughs> สุดหล่อสุดหล่อ จังได้เป็นกรรมการเนาะ
นั่งว่า
<laughs> ต่อไปนี่เวลาลงยางนี่ให้กรรมการมาลงซอยเลยเนาะดีเด้
ว่าบวกไปอีกสองบาทพุ่นแล้ว
แม่น
เออได้เลยได้เลย
ปวดเอวนะ
เออ
เอาคน มาแต่ใดแล้วพุ่นน่ะคน
โอ้โอ้คนสวยคนสวย
ประเทศใด คนมาแต่ประเทศไอ้
ไทยบ้านหน้าเมืองไทย
อีงอบอีงอบ
ไทยบ้านหน้าเมืองไทย
<laughs>
ถ้าปัดอยู่หน้าเมืองไทยนี่คักเด้เห็นว่าเนี่ย
มันสวยในซอยหรือยังไง
ใส่หมวก เออหมวกหยังก่อนเนี่ย
หมวกอะไรยังก็
หมวกงอบหมวกงอบ
อันยังก็ประเทศไหนก็
งอก งอกเวียดนาม
เวียดนาม
เอ
กำดึกกำดึก
อ เวียดไทยนี่ล่ะนะเห็นบ่
เวียดนามบอมบ่
ขนาดว่าคิวที่แปดสิบห้ายังมาถ่าแต่เช้าได้เนี่ยเห็นบ่ใจเอาบ่
ขนาดคิวแปะคิวบวยก็ยังมากกว่าหมู่บุเนาะหอดล้าน
เออ
แม่นเนี่ย
หมุยไผจะคนรถชิบหายแล้ว
เอ
อุตส่าห์ตื่นหกโมงห้าสิบบุเนาะ
อ
บึงรถมาว่ายังไงก็เจ้าสั่งกันแล้ว
วันนี้สามสิบเอ็ดบาทได้ยิ้มได้อืมแต่ก่อนยิบเก้าบาท <laughs> มันขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี่ก็ขึ้นอีก
เอาแต่เมื่อวานนี้
แมน แต่ประมูลมันลงราคากันแล้วว่าซ่านเพิ่นว่า
เอาเมื่อก่อนนี้ เอาเมื่อก่อนนี้เอาเอา ราคาเมื่อก่อนนี้
เออ
มันจะได้
เสมียนคือยินข่าวว่าไปเที่ยวลาวมา
ซีเมนต์วะ
นี่แหม
เออ
เสมียนตรงกลางนี่
ว่าก็ว่าเนาะ
โอ้ซีเมนต์เพิ่นนั่น
เออ
เขาเจ้าความหนาความตามาใช่ผมเมืองคนยังไงมาเห็นแตาตาเนาะ
เออ ไผ
ผู้ใดก็ยามล่ะกันความหนามาแบบนั้นเอิ้นซื่อน่ะ
เฮาเบิ่งตาเอา
โอ้ยบ่ได้รู้ใจขนาดนั้น
ตาสมตาหวานเฮาฮู้จักเบิดอ่ะ
บางที ขี่รถกายเงือกหัวจะมายัง
ยิ้มให้ผมเนาะมึงคือทาอยู่ในแต่แม่ผู้
จักไผ
ผู้ใดเด้นี่ผู้สาวอ่ะ
ใดเหรอวะ
ขี่รถกายไปแล้วจักมันไผ
เอ้
ถามเอ้ยว่าท่านมึงคือบ่ไอ้
แสดงว่าฮู้จักกันอยู่วะ
เอ้า
เอาย่างดูเท่าไหร่เนี่ย
คุยกัน
เอาไปลากเอาดอกแค่กูอีกแล้วบัวจะไปเก็บก่อน
เออผู้เบา ยังโสดยังโสด
นี่เด้ต้นมันนี่
ผู้ใดถามผู้ใดถาม
มึงยังมึงยังยินข่าวว่าไปอั่นผู้สาวทั้งรอผู้เขาโพ้น
โอ้ยธรรมดาละทางไหนก็ยาม
เอ้ยจังซั่นล่ะคนรูปหล่อ
ทางไหนก็ยามนิ่งๆกันนิ่งๆกัน
เออ เออเอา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 จริงบ่คือเอาแบบล้อเลียน
ไว้เอาจริงแล้วนะ
เออ
มาหาออกซื้อนะ
<laughs> ว่าออกซื้อละ
สวดอยู่สวดอยู่
เออความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ตอนนี้ก็ช่างมาได้คิวที่สิบหกสิบเจ็ด สิบหก
ว่าบวกกันก็หมู่แปดกับยี่สิบไอ้
หลายสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ที่สุดของ
ยี่สิบเก้าพอดีเลย ง่ายบ้านออก
หมู่บ้านเลยล่ะเออ